กินทุเรียนกันจ้า ดูโซเฟอร์มันใส่ใหญ่เลย โอ้โห โชเฟอร์ถ้าขับรถไม่ไหวแล้วมึงนี่มึงตายแน่ <laughs> มึงกินทุเรียนตั้งขนาดนี้ กินทุเรียนไปแล้วก็ไปกินมังคุดด้วยนะเว้ย เดี๋ยวเมาทุเรียนขับรถไม่ไหวเอาคำใหญ่ๆจิจ้ะ ว้าย <laughs> ดูโซเฟอร์ฉันกินทุเรียน อิจฉาไหมพี่น้อง <laughs> ว้าย อร่อยมาก กินกินกินเดี๋ยวพาไปลงโซเชียล คนดูเป็นล้านวิว <laughs> จะดังคราวนี้แหละ ชาติชายเอ้ย
นางแบบ
กินใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
นางแบบ
<laughs>
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ไปฮะ
เรียกไป
ฮะนั่งนั่งเชอะเชอะ
แซ่บเวอร์
<laughs> กินทุเรียนหมดแล้ว <laughs> โอ้ตาย
มากินทุเรียนเดี๋ยวห้างประตูนะ
กินมังคุดด้วยนะ กินทุเรียนแล้วต้องกินมังคุดตามนะจ๊ะ
ไม่เขาบอกว่ากินทุเรียนใช่ไหมเผื่อนี่นะเดี๋ยว อันนี้เอา ใส่น้ำลงไปเผื่อแล้วก็อันนี้กิน